คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับผมตัวเลขที่อยู่วัดกุดแห่ของวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับผมตัวเลขได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือท่านผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพ คลิปเก่านะครับผมที่เราเอามาเป็นภาพประกอบนะครับสำหรับตัวเลขเราจะขึ้นให้เป็นรูปนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังติดตามตัวเลขของวัดกุดแห่อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชมนะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมสำหรับตัวเลขที่วัดกุดแห่นะครับผมนะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับผมเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดเลยนะครับผมนะครับภาพที่ท่านเห็นนะครับผมคือภาพเก่านะครับผมแต่เรามาใช้ประกอบในการนำเสนอเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผมของวัดกุดแห่นะครับผมนะครับสองชุดมีอยู่สามหางนะครับผมนะครับสองชุดมีอยู่สามหางนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะครับผมนะครับหรือท่านใดที่สะดวกจดนะครับผมก็เตรียมจดได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สะดวกจดก็เตรียมจดได้เลยสำหรับตัวเลขที่วัดกุดแห่นะครับผมนะครับ ทางช่องนะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่เตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดนะครับผมนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้คร่าวๆนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมนะครับยืนยันแท้แน่นอนนะครับผมเตรียมจดนะครับ สำหรับสามตัวนะครับผมสำหรับสามตัว จดนะครับ สาม หก สาม นะครับอีกครั้งนะครับผม สาม หก สาม ตัวที่สองนะครับผม สองตัวมีอยู่สามชุดนะครับผม สอง หก สาม สี่ สาม ห้า นะครับผมสำหรับท่านใดที่จดทันจดเลยนะครับผมนะครับด่วนๆเลยนะครับผมนะครับทวนอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมทวนอีกครั้งนะครับทวนอีกครั้ง สามตัวนะครับผมสามตัว มีสาม หก สาม สองตัวนะครับ สอง หก สาม สี่ สาม ห้านะครับผมนะครับเดี๋ยวท่านใดที่สะดวกแคปนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวเลขให้แคปนะครับผมนะครับเดี๋ยวตัวเลขจะขึ้นให้แคปนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมภาพที่ท่านเห็นนี้คือภาพ ที่งวดก่อนนะครับผมเอามาประกอบในการบรรยายเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ของงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับภาพนี้ที่เห็นนะครับผมนะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับตัวเลขที่วัดกุดแห่งวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยืนยันออกมาแล้วนะครับผมยืนยันออกมาแล้วนะครับผมนะครับของวันที่ สิบหก นะครับผมนะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมนะครับตอนนี้ทางช่องของเราได้เปิดเพจนะครับผมเพจคนกับช้างและทางช่อง YouTube คนกับช้างนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่ที่ไหนอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมแชร์แล้วรวยครับผม
เลขนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขได้มาแล้วนะฮะ นี่ นี่ครับคลื่นมหาชนนะครับ ผมคลื่นมหาชนตอนนี้ก็กำลังที่จะเดินทางกลับนะฮะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง